สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ งานติดตั้งเราจะอยู่ที่หัวหินนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานชุดประตูไม้แล้วก็วงกบก็เกิดเปื่อยแล้วก็ผุพังแล้วนะคะ ลูกค้าก็เลยจะให้รื้อบานชุดนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นประตู UPVC ของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งในคลิปนี้กันนะคะ ก็งานไม้ก็จะมีปัญหาประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อนหรือว่าคุณภาพแย่หน่อยก็ จะผุพังง่ายแบบนี้ค่ะ แล้วก็ คุณลูกค้าก็อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ แต่ก็ออเดอร์ออนไลน์มา แล้วก็ดำเนินการให้ตามขั้นตอนแล้วก็ เดี๋ยวดูการติดตั้ง แล้วก็หลังจากติดตั้งเสร็จกันนะคะ โอเค เริ่มถอดตัวบานประตูแล้วนะคะ ก็มาทำงานนอกพื้นที่นะคะ ก็ สบายๆค่ะ วันนี้ไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์ม ระวังระวัง มันมีติดตั้งด้วย มี ก็ทำความสะอาดไปด้วยนะคะว่าจะต้องเก็บพื้นที่ให้เรียบร้อย ระหว่างที่รื้อเราก็ทำความสะอาดในส่วนที่ทำได้ไปด้วย หรือไม้ผุนะคะ มีเสียงไอ้กรอบๆนะคะเพราะว่ามันน่าจะโปร่ง ข้างในก็น่าจะโปร่งๆแล้วผุไปแล้ว เห็นขอบไหมคะ ข้างในผุหมดแล้วนะคะ เนี่ยปลวกใช่ไหม ปลวกนะคะปลวกเต็มไปด้วยปลวก ปลวกอยู่ในไม้นะคะ เขาติดตั้งไว้หลวมๆไว้หลวมๆแล้วตรงนี้ใช่ไหมพี่เขาไม่ได้ยึดอะไรเลยใช่ไหม ยิงพวกมันพวกเฟอร์นิเจอร์บอก ปลวกนั่นเลยนะคะ เป็นรอยปลวกเลย ทีนี้ก็เคลียร์พื้นที่นะคะขูดเคลียร์วงกบเดิมทำความสะอาดไปขอบซีเมนต์ขอบไอ้นั่นเดิมนะคะขอบช่องเดิมให้มันสะอาดก่อนติดตั้งนะคะ ขูดนะคะ เคลียร์ช่องเปิดค่ะ ตรงนี้ก็จะขึ้นวงกบนะคะเอาวงกบมาใส่ตรงนี้ค่ะตรงช่องปูนที่เราเคลียร์ไว้นะคะ
ขายได้นะกำลังเย็น ขายอะไรไหม
ยาก
ได้แต่ว่าข้างล่างโอเคแล้วข้างเหยียดโอเคเนี่ย
งานก็จะ ตั้งเลเซอร์นะคะให้ได้ระดับ
มันจะล้างเลย
เห็นไหมคะ
ขอบข้าง นี่ขอบไว้อันนี้เดี๋ยวเก็บ เป็นอะไรเขา
ตั้งให้มันตรง ไม่ก็
ขอล้างตอนเล็กแค่สามได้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  ได้เลยได้เลยได้เลย
พอระดับได้ก็เริ่มยึดแล้วนะคะ หน้างานก็จะเก็บทำความสะอาดด้วยนะคะเพื่อไม่ให้หินลงไปในพวกรูน็อตพวกตัวที่เราจะปิด รูติดตั้งรูน็อตรางอะไรพวกนี้ แล้วก็จะได้เหยียบเลอะไปที่อื่นด้วย
ทำได้ที่รู้เลยเพราะมันดี
เอาละ ก็เป็นการแขวนบานใช้งานแล้วนะคะวันนี้บานใช้งานมาแล้ว เลเซอร์ร้อนต้องปรับกันเห็นไหมคะวางเลเซอร์มันตรงการทำงาน ช่อง บานใช้งานต้องตรง นั่นคือตีคิ้วนะคะเรียกว่าคิ้วกระจกอะไร แขวนเสร็จ2บานแล้วนะคะเดี๋ยวล็อกใส่ตัวล็อกไว้ชั่วคราวแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวกัน มาเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆนี่ค่ะ
ผมทำได้ไหมยกมาได้ผม ไปที่ไหนตรงนี้
คนดู
เฮ้ย
เอ๊ะ
เดี๋ยวกี่ตั้งเสื้อให้ป่า
อันนี้จับนะคะ ติดตั้งมาจับแล้วค่ะ พอติดตั้งแล้วก็เก็บรายละเอียดเสร็จก็น้องๆทีมงานก็จะคลีนงานนะคะทำความสะอาดงาน ทั้งกระจกแล้วก็เฟรมนอกใน ถ้าหน้างานพร้อมลูกค้าไม่ได้ทำอะไรต่อที่จะมีฝุ่นมีอย่างอื่นหรือทีมช่างอื่นเข้านะคะ เราก็จะทำความสะอาดให้เลยค่ะ ให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ทั้งนอกและใน